วันนี้ครูจะพูดถึง การเขียนทศนิยมซ้ำ นะครับ แบบใช้ นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะให้สูตรตอนท้ายเนาะ ตอนนี้เราจะเอาแบบ รูปแบบการใช้แบบสมการก่อนนะครับ ขอใช้โจทย์ตามนี้เนาะตัวอย่างตามนี้นะครับข้อที่หนึ่งนะ หนึ่งจุดห้า ซ้ำนะครับตัวนี้เนี่ย นะครับ มีความหมายว่าอย่างไรตัวนี้มีความหมายว่า หนึ่งจุดห้า ซ้ำเนี่ย มีความหมายก็คือ หนึ่งจุด ห้า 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 ไปเรื่อยๆนะมันซ้ำที่เลขห้านั่นเองนะครับเราอยากจะเขียน หนึ่งจุดห้า ซ้ำเนี่ยจะเขียนได้อย่างไร นะครับดังนั้นวิธีการนะครับเขียนในช่วง เศษส่วนซ้ำให้อยู่ใน ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนเนี่ยเราก็จะให้นะครับ x ก่อนนะครูชอบใช้ x เนาะให้ x เนี่ยเป็น หนึ่งจุดห้า ห้า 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 แบบนี้ละกันตั้งชื่อเป็นสมการที่หนึ่ง นะครับ โดยนะครับวิธีการทำของครูเนี่ยครูจะเห็นว่าเออถ้ามันซ้ำหนึ่งตัวเนี่ยนะครับเราจะคูณสิบ นะครับถ้าซ้ำสองตัวเราจะคูณหนึ่งร้อยนะครับแบบนี้เนาะเพื่อให้ตำแหน่งของทศนิยมเนี่ยมันย้อนกลับขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ทำให้ลบกันออกไปได้อะลองดูนะครับเนาะนำสมการที่หนึ่งคูณด้วยสิบนะครับสิ่งที่เราจะได้นั้นก็คือ สิบเอ็กซ์ นะคูณทั้งซ้ายทั้งขวาตลอดนะครับตัวนี้พอมันคูณมาหนึ่งตัวเนี่ยตัวเลขของเราก็จะเลื่อนมาเป็นแบบนี้ เราเขียนให้ตรงกันนะ เห็นไหมครับตัว ตำแหน่งทศนิยมเนี่ยก็จะเลื่อนขึ้นมาหนึ่งตำแหน่งนะครับต่อจากนั้นให้เราใช้สมการที่สองลบด้วยสมการที่หนึ่งตรงนี้อยู่ในม สาม นะครับซึ่งก็จะเป็น สิบเอ็กซ์ ลบ หนึ่งเอ็กซ์ จะเท่ากับ สิบห้าจุดห้า ห้า ห้า ผมขอเขียนสามตัวเนาะ ลบด้วย หนึ่งจุดห้า ห้า ห้า แบบนี้ ซึ่งเราจะได้ว่า หนึ่ง สิบห้าจุดห้าห้าห้า เนี่ยนะครับ กับ หนึ่งจุด ห้า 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 แบบนี้ ลบกันตัวนี้เนี่ยตัวซ้ำเนี่ยถูกจะถูกตัดไป นะครับซึ่งจะทำให้เราเหลือเพียงแค่สิบสี่นั่นเอง เห็นไหมครับเหลือเพียงแค่สิบสี่นั่นเองนะดังนั้นเนี่ยเราจึงได้บอกว่านะครับ เก้าเอ็กซ์ นะมีอยู่ สิบเอ็กซ์ อยู่สิบตัวลบไปหนึ่งตัวเหลือ เก้าเอ็กซ์ นะครับ ตรงนี้ก็จะเหลือแค่สิบสี่ โอเคนะครับแล้วก็ใช้เก้าไปหารทั้งสองข้างของสมการจึงได้สิบสี่ส่วนเก้า นะครับเราสามารถใช้ ทำให้เป็นเศษคละได้นะครับเป็นเก้าหนึ่งเก้า นะ แล้วก็ห้าส่วนเก้า นะครับแบบนี้นะ โอเคนะครับโดยหลักเกณฑ์แล้วนะครับเราจึง ทำให้ตัวหลังเนี่ยเขาสามารถลบกันได้เพื่อจะตัดตัวซ้ำออกนั่นเองนะครับ อาทิตย์เฉลย <laughs> นะครับเราก็จะได้ตรงนี้ออกมาเป็น หนึ่งจุดห้าสาม เท่ากับสิบสี่ส่วนเก้าหรือเท่ากับ หนึ่งเศษห้าส่วนเก้านะครับ อลองดูข้อสองต่อนะครับข้อสองต่อ ข้อสองนะครับ สองจุดหนึ่งหนึ่งสี่ อ่าซ้ำตัวเดียวนะแต่มีตัวหลายตัวเลขหลายตัวนะครับ วิธีการทำนะครับผมขอลัดตรงนี้นะ ให้ x เท่ากับ สองจุดหนึ่งหนึ่งสี่สี่สี่ มันซ้ำที่สี่เนาะเราก็เขียนแบบนี้ นะครับหรือ ถ้าเข้าใจจากตะกี้แล้วนะครับเราสามารถเขียนซ้ำตรงนี้ได้นะเดี๋ยวเราตรงไหนมันซ้ำเดี๋ยวเรานำจุดไปลบกันนะครับ โอเคนะ นำ สิบ นะครับ สมการที่หนึ่ง คูณด้วยสิบ เราก็จะได้ว่า สิบ เอ็กซ์ เท่ากับนะตัวเลขตัวนี้ก็จะเด้งขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับเป็น แบบนี้ นะแล้วก็จะมีสี่ นะครับตัวนี้สี่ตัวนี้ก็จะซ้ำไปเรื่อยๆความจริงซ้ำตั้งแต่ตัวนี้นะ ซ้ำตั้งแต่ตัวนี้แล้ว นะครับตรงนี้ครูเขียนให้ดูเข้าใจเฉยๆนะครับมันซ้ำสี่นะไปเรื่อยๆเป็นสมการที่ สอง นะครับดังนั้นถ้าเรานำสองลบด้วยสมการที่หนึ่ง ตัวนี้จะตัดกันทันที นะเขาจะตัดกันทันที นะครับ จึงได้ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ ลบด้วย สองจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ของเราก็จะกลายเป็น สิบลบเก้า สิบลบหนึ่ง เหลือ เก้า เอ็กซ์ นะครับตรงนี้จะได้เป็น สาม ศูนย์ สิบเก้า นะครับได้เป็น สิบเก้าจุด ศูนย์สาม โอเคนะครับ ได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากตรงนี้เนี่ยเป็นทศนิยมนะครับเราก็ ย้ายตรงนี้ไปหารฝั่งนู้นอีก เป็นแบบนี้ นะครับ ทีนี้จะเห็นได้ว่ามันเป็นทศนิยมแล้วก็เศษส่วนเนี่ยเขาไม่นิยมนะครับจะต้องทำให้ข้างบนของเราเนี่ยไม่เป็นทศนิยมโดยหาตัวมาคูณดังนั้นคูณข้างบนด้วยตัวหนึ่งนะครับก็ต้องคูณข้างล่างด้วยตัวเดียวกัน เป็นตัวนี้นี่เองนะครับจึงได้ x เท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม นะครับเป็น เก้าร้อย นะครับเป็น เก้าร้อย แบบนี้นะครับเนาะ ดังนั้นนะครับตัวนี้ก็เอาลองไปตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเองนะอ๋อไม่ใช่ลองเอาไปทำเป็นเศษคละเองนะครับ เนาะก็จะได้ สองจุดหนึ่งหนึ่งสี่ ซ้ำเนี่ย จะเท่ากับ สิบเก้าศูนย์สาม ส่วน เก้าศูนย์ศูนย์ นะครับก็จบตรงนี้ นะสำหรับข้อนี้นะครับ ต่อนะครับ ข้อที่สาม นะครับ หนึ่งจุดห้าเจ็ด พอดีตัวนี้มีซ้ำสองตัว นะครับเราจะทำยังไงดีนะ ก็อย่างที่ครูกล่าวข้างต้นนะครับ ให้ x ของเราเนี่ยเท่ากับ หนึ่งจุดห้าเจ็ด นะ สามห้ากับเจ็ดนะมันจะเป็น ห้าเจ็ดห้าเจ็ด ไปเรื่อยๆนะครับอ่ะครูเขียนดีกว่า สักสามคู่นะตั้งชื่อเป็นสมการที่หนึ่งนะ ถ้าซ้ำสองตัวนะครับให้นำมาคูณด้วยหนึ่งร้อยตามจุดเลยนะ จะได้ หนึ่งร้อย x นะครับเท่ากับนะตัวนี้จะเลื่อนขึ้นมาสองตัวเป็น หนึ่งห้าเจ็ดจุด ห้าเจ็ด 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 เห็นไหมครับมันจะเท่ากัน เป็นสมการที่สอง นำสมการที่สองลบด้วยสมการที่หนึ่ง เราจะได้ตรงนี้เป็น เก้าสิบเก้า x นะตัวนี้เขาจะตัดกันไปเห็นไหมมันจะตัดกันไปหมดเลย นะครับเราจะเหลือเป็นตัวเลขก็คือ หนึ่งห้าหก หนึ่งห้าหก โอเคนะครับเราก็ตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้นะครับใช้สามหารตั้งแต่ละส่วนเนาะ สาม ห้า สิบห้านะครับ สาม สอง หก สามสิบสามนะ แบบนี้ก็เป็นที่สิ้นสุดนะครับ ก็จะได้หนึ่งเนาะ
แอบเอาของเขาไปแล้วดิ ไม่เอามาคืนเขาดิ
อ่าเป็นตัวนี้นะครับ โอเคนะ ตัวนี้ก็จะเป็นคำตอบของเรานะครับ นั่นก็คือตัว หนึ่งจุดห้าเจ็ด ซ้ำนะครับ เท่ากับ ห้าสิบสอง ส่วน สามสิบสาม หรือ หนึ่งเศษสิบเก้า ส่วน สามสิบสาม นั่นเอง นะครับ โอเคนะครับ อ่า ไปต่อนะครับ ข้อสุดท้ายของเราตัวอย่างสุดท้ายนะครับ สองจุดสามหนึ่งสอง สามหนึ่งสอง นะ นะครับ เราจะได้ว่า ให้ x เท่ากับ สองจุด สามหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง นะ เราซ้ำที่ หนึ่งสอง นะ ครูเขียนด้วยสี อื่นดีไหม อ่า ครูขอเปลี่ยนสีตรงนี้นิดนึงเพื่อให้รู้ว่ามันเป็นทศนิยมซ้ำนะ ซึ่งเราก็จะได้ตรงนี้มาเป็น จุดจุดจุดนะ ให้เป็นสมการที่หนึ่งอย่างที่บอกเนาะ นำสมการที่หนึ่งคูณด้วย หนึ่งร้อย นะครับ เราจะได้ตรงนี้เป็น หนึ่งร้อย x เท่ากับ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง จุดจุดจุด ตั้งชื่อเป็นสมการที่สองนั่นเองนะครับ ตัวซ้ำของเราก็จะเกิดการซ้ำกันนั่นเองนะครับ เราก็จะตัดตัวนี้ได้ ตัดตัวนี้ได้ นะครับ จึงได้เท่ากับนะ สมการที่สองลบสมการที่หนึ่ง ได้เท่ากับ เก้าสิบเก้า x นะครับ ตรงนี้ลบกันเหลือ หนึ่ง สาม สอง สาม เก้า นะครับ เมื่อลบกันได้จะได้แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ สอง สอง เก้า ครับ เมื่อลบได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อย เราก็จะ ดึงตัว เก้าสิบเก้า นะครับ ไปหาร ซึ่ง เราก็ต้องคูณด้วย สิบ เพราะว่าตัวข้างบนเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง จึงได้ออกมาเป็น สอง สอง เก้า หนึ่ง ส่วนด้วย เก้า เก้า ศูนย์ นะครับ ถ้าหารเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ เราก็จะตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็ให้นักเรียนลองไปตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำดูนะครับ นะ เราก็ทำเป็นเศษคละได้ด้วย นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ